ซุมื้อนี้ย้อนแรงงานไปไปทำงานต่างประเทศเด้ บ่ยังบ่ได้ส่งเงินมาให้อยู่บ้านนอกใช้จ่ายนี่
นี่คือ
บัดนี้เลยกลายเป็นปงไปในโตเลยบัดนี้
พ่อนี่แหละ ไม่ต้องไปบวชหรอก
<laughs> ไม่ได้บวชยาก
เออไม่บวช
บวชที่บ่ได้กินเหล้านะ
เออ
อันนี้มันจะทำบวชละติ
เขาใส่ชีวิตไปเขา
ก็ผ่อนคลายแน่ อันนี้ก็ผ่อนคลายอยู่กับทงแล้วเปลี่ยนมุมนั่นมุมนี้อย่างเดียว
อืม
บัดนี้ฤดูหนาวเบิดฝนก็สิมาอยู่นี่ได้บัดนี้
อืม เดี๋ยว
เบิด เบิดฝนนี่
เดี๋ยวที่เฮ็ดไปผมจ้าคือกันแหละเดี๋ยวกลับไปดู
เบิดฝนนี่ก็สิอยู่โซนนี้นี่หน้าหนาวอยู่โซนนี้ โซนนั้นก็จะขึ้นไปตอนเช้าตอนแลง เพราะว่าอัน คือหน้าแล้งนี่อยู่โซนนี้
อืม
เพราะว่าทางฝุ่นมันเขียวไปมันจะบ่เขียวแม่นบ่ล่ะ
เออ โอเค
อ่ะมาพี่น้องนี่ฮะ หลังจากปรุงเรียบร้อยแล้วลาบเป็ดครับ ต่อไปคือเป็นอ่ำเป็ด นี่ อันนี้คือเป็นเลือดครับเลือดคัดตะไคร่นี่ครับนี่ เลือดสดๆนะฮะ เทลงไปเลยครับ นี่หลังจากเขา เทสุกเขาก็ใช้เลือดครับ เขาเรียกอ่ำเป็ด นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นี่เบื้องสีสันนี่
อืม
สีสันก็จะประมาณนี้
แซ่บแซ่บ
อันนี้ อันนี้คือทุกอย่างสุกเบิดครับยกเว้นเลือดอย่างเดียวนะฮะ
เลือดอืม
เป็นอาหารสูตรโบราณโบราณ อันนี้ครับ อันนี้ต้ม อันนี้ลาบซุกนะครับแบบเดียวกันกับตัวนี้แหละอันนี้ครับสมุนไพร อันนี้ขิงขิงขาว อันนี้บักนาวสิหูอยู่ดอกว่าคือบักนาวอันนี้บักเกลือคืน นี่ผักติ้วนะฮะกินกับลาบ
อืม
เป็นอาหารสมุนไพรของเฮาที่
อืม
กินมากแต่โบราณโบราณกินแล้วอายุยืน เมื่อในนั่งอยู่นี่ครับนี่ น้ำตกนะฮะ ริมท่าน อีสานบ้านทุ่งนะครับพี่น้อง เอาอาจารย์ตักใส่ก่อน
อีกมาก เป็นเดือน กินเบียร์เราเนี่ยหมดเลยนี่ กินเหล้ากินเบียร์
อืม
เอา หัว
อ่ะ
เป็นยังมีความสุขใจเอาเย้
นี่ครับก็กินเบียร์อ่ะมา
เอา
ต้น เอาเคยกินบ่นี่
เคยกินอยู่
ใส่เลือดเห็นไหม ชิมมันกันนะ
กินอยู่
เลือดไปตอนเป็นยา
อืม
ต้องชิมบ้างนี่
กิน
ขิงขาว อืม นี่แหละอาหารการกินแต่ละมื้ออะ เป็ดก็บ่ได้ซื้อ ผักก็บ่ได้ซื้อ ปลูกครั้งเดียวกินตลอดชีพ มันเมนูเป็ดต่อไปก็เป็นปลาเนี่ยก็ว่ากันไป
ชายแดนบ่ดี
อืมใส่ชีวิตงานมาก
ไปลองใช้ชีวิตเบิ่งแล้ว โอ้ย เข้ากะเนาะ
อืม
กลางคืนก็มี เข้าสี่ทุ่มก็มี
อืม
อั่น ยามมื้อเช้าก็เข้าแต่ตีสี่ตีห้าก็มี แบบ ทำงานอยู่จั่งซี้สิมาหยุด โอ๊ย เมื่อยเดะ อยากนอนเดะ สิงีบจักบาทก็บ่ได้ เอ้า